เจอรถมือสองแบบนี้เลี่ยงด่วนเลย ยิ่งช่วงนี้น้ำท่วมเยอะมาก ถ้าใครไม่อยากซ่อมจุกจิก ซ่อมไม่รู้จบไม่ว่าจะเป็นชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกอไม้ไฟไหม้ผมบอกเลยนะ ถ้าคนที่เป็นมือใหม่อ่ะดูรถไม่เป็นอ่ะ ไปซื้อเห็นภายนอกสวยๆนะ แต่ภายในนี่คือแบบมันซ่อนเอาไว้เต็มไปหมดเลยนะ ยิ่งระบบไฟนะคุณต้องดูให้ดี ซ่อมจุกจิกเนี่ยไม่รู้จบสักทีหลายแสน ชี้นิ้วด้วย
ระวังรถจมน้ำนะครับ
ซื้อรถที่ไหนอ่ะต้องดูด้วยว่าเขามีบริการหลังการขายที่ชัดเจนหรือเปล่า ไม่ใช่ว่าอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะ พอรถมีปัญหามาก็ไม่รับผิดชอบ
ถ้าไม่รับผิดชอบ
เราไม่ได้บอกว่าเราดีกว่าใคร แต่เต็นท์คุณพ้งอ่ะมีจุดยืนชัดเจน
เช่น
ช่วงนี้น้ำท่วมหนัก รถที่ผมอยากจะแนะนำเลยคือรถยกสูง รถกระบะ รถครอบครัวยกสูง ไม่ว่าจะเป็น D-Max Toyota Ford Wildtrak Revo Fortuner Ford Everest รถพวกนี้ยกสูงหนีน้ำได้ดีมากๆ ใครที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วมตอนนี้ผมโคตรเห็นใจเลย บางที่ผมเห็นนะท่วมมาเป็นเดือน 2 เดือน แต่เพิ่งมาออกข่าว ตอนนี้วิกฤตเกิดขึ้นทั่วประเทศเลย ผมขอส่งกำลังใจให้คนที่เจอวิกฤตนี้นะครับ เห็นใจมากโปรสำหรับคนโดนน้ำท่วมเอาส่วนลดสุดๆไปเลย 300,000 บาท ใครเจอวิกฤตน้ำท่วมมาบอกผมได้เลย ผมจะลดแบบจัดเต็มช่วยเหลือคุณให้ อยากได้ good car ต้องซื้อ Good Man